สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ต้องบอกว่าโอนเงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของวันแรกนะครับอ่ายินดีด้วยสำหรับในส่วนของกลุ่มแรกวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับหลายท่านก็แจ้งมาว่าได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับนะยินดีด้วยนะครับสำหรับในเรื่องของนะครับการจ่ายย้ำอีกครั้งหนึ่งนะก็ต้องบอกว่า นะมีข้อมูลนะครับในเรื่องของการโอนเงินสำเร็จผ่านในเรื่องของนะครับกลุ่มแรกนั่นคือ ยี่สิบห้า กันยายนก็คือวันนี้นะครับตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปขึ้นอยู่กับว่าธนาคารของท่านนะครับอยู่ธนาคารไหนนะแต่ละธนาคารก็มีการจัดสรรเวลาเนี่ยนะครับไม่ตรงกันนะยังไงก็ยืนยันนะครับใครที่เข้าแล้ววันนี้พิมพ์มาแบ่งปันกันนิดหนึ่งสำหรับกลุ่มแรกไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้พิการก็ดีนะครับหรือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐลงท้ายเลขบัตรประชาชนเลขศูนย์นะก็โอนเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็ยินดีด้วยนะนะครับวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับก็จะกลายเป็นกลุ่มที่สองวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนะก็เดี๋ยวไปนะฮะดูกันนะครับตามที่บอกไปนะนะครับทางด้านของคลังก็แจ้งชัดเจนว่าจะมีการโอนเงินนะครับในแต่ละธนาคารผ่านบัญชีพร้อมเพย์ผ่านช่องทางนะครับผมที่ได้ดำเนินการยืนยันไว้นะครับผมก็ตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปทยอยจ่ายนะครับในแต่ละกลุ่มวันนะครับที่กำหนดไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงท่านไหนที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเรียบร้อยแล้วของวันแรกนะครับนะมาบอกเรานิดนึงว่าได้รับแล้วนะครับช่วงเวลาที่โอนเนี่ยประมาณช่วงไหนเดี๋ยวเราจะมาใส่ในส่วนของตัวเลขแต่ละธนาคารนะว่าตัวเลขที่ทางด้านของธนาคารทำการโอนเนี่ยนะช่วงเวลาใดก็จะได้เป็นข้อมูลได้รับทราบให้กับกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่ตามลำดับได้เตรียมพร้อมและก็ได้รับรู้ว่าเวลาที่โอนเงินเนี่ยนะครับหลังเที่ยงคืนไปเนี่ยเที่ยงคืนเท่าไหร่ตีหนึ่งไหมตีสองหรือเปล่านะพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้หน่อยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาอัปเดตกันเป็นระยะระยะนะครับ ทีนี้ในเรื่องของเกี่ยวกับการตรวจผลเนี่ยนะครับขออนุญาตรวบรวมไว้ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นสิ่งที่หลายท่านต้องตรวจสอบนะครับผมนะเพื่อให้มั่นใจว่าเราเนี่ยได้รับในเรื่องของการโอนเงินเนี่ยเข้าวันไหนนะก็จะไม่ยากนะครับในเรื่องของการแนะนำวันนี้ก็ถือว่านำมาครบจบเลยไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบผ่านนะครับแอปรัฐจ่ายนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าวิธีการตรวจสอบทำอย่างไรหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าหลังที่เข้าไปแล้วหรือว่าดาวน์โหลดแอปรัฐจ่ายไปแล้วพอเข้าไปตรวจสอบแล้วตรวจสอบไม่ได้หรือถ้าตรวจสอบได้ปรากฏหน้าตาแบบไหนเดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับเว็บไซต์ของภาครัฐนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าคนพิการก็สามารถตรวจได้นะ นะหรือจะเป็นเฉพาะกลุ่มผู้พิการก็ตรวจได้เฉพาะเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไล่เลี่ยงกันนะครับผมทั้งสามรูปแบบเลยนะครับเราเริ่มจากรูปแบบที่หนึ่งก่อนก็คือผ่านทางด้านของรัฐจ่ายนะครับเป็นแอปพลิเคชันซึ่งท่านก็นะครับเข้าไปที่ Google Play หรือ App Store พิมพ์คำว่ารัฐจ่ายนะครับตรงนี้ก็จะปรากฏไอคอนแบบนี้นะครับผมก็จะมีคนอยู่ด้วยกันเนี่ยสี่คนก็คือมีเด็กนะมีผู้หญิงผู้ชายแล้วก็นะอันนี้ก็เป็นคนพิการนะครับนะอันนี้ก็คือผู้สูงอายุนั่นแหละนะอันนี้ก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆสามารถเข้าตรวจสอบได้นะคุณแม่ถูกไหมฮะที่มีบุตรอย่างเงี้ยนะครับการติดตั้งไม่ยากนะครับผมนะก็เข้าไปแล้วก็ติดตั้งแล้วก็กดในในเรื่องของอาการเปิดนะแอปตรงนี้เข้ามาซึ่งในเรื่องของการเปิดแอปเข้ามาเนี่ยนะครับก็พอเราเข้ามาก็จะมีหน้าหลักแบบนี้จะลงทะเบียนก็ได้หรือไม่ลงก็ได้ท่านสามารถตรวจสอบการรับเงินสวัสดิการผ่านนะครับการกรอกหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักตรงเนี้ยเขาจะมีในเรื่องของนะครับปุ่มหรือช่องว่างนะครับท่านก็กรอกหมายเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักตรงนี้เข้าไป เมื่อท่านกรอกครบมันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับที่เป็นเหมือนคล้ายๆเอ่อเขาเรียกค้นหาถูกไหมวงกลมแล้วขีดนะครับเป็นเหมือนคล้ายๆแว่นขยายนั่นแหละนะครับท่านก็กดปุ่มตรงเนี้ยนะแว่นขยายเมื่อกดปุ่มปุ๊บนะครับมันก็จะมาปรากฏรายละเอียดดังต่อไปนี้ก็คือผลการตรวจสอบเรามาดูนะ เขาก็บอกว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐไหมนะหรือว่าสวัสดิการสังคมอื่นๆนะครับอันนี้เรามาดูกันในเรื่องของช่องที่บอกว่าสวัสดิการแห่งรัฐเขาก็ระบุว่าสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ดังนี้นะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขายืนยันว่า ในส่วนของเลขบัตรประชาชนนี้เนี่ยได้รับวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคอันนี้คือสามร้อยบาทแต่ละเดือนนั่นแหละครับท่านนะครับวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เหมาจ่ายเนี่ยนะครับก็คือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทถ้าจำได้ถูกไหมนะครับแล้วก็วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มอ่านี่เป็นส่วนลดอันนี้สามเดือนต่อครั้งนะครับในส่วนของสถานะ อี เค วาย ซี นั่นคือการยืนยันตัวตนแล้วเมื่อใดนะเขาก็จะมีระบุชัดเจนนะนะครับชัดเจนนะครับข้างล่างก็บอกว่าเป็นสวัสดิการสังคมและเงินอื่นก็เป็นโครงการนะครับซึ่งเขาก็ระบุนะครับนี่นะอันนี้สำคัญก็คือขีดถูกโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งกรมบัญชีกลางเนี่ยจะโอนเงินเข้าให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะนี่ระบุเลยคำว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะอันนี้อย่างงงนะครับก็คือโครงการนี้แหละนะจริงๆก็คือชื่อเดิมเขาก็คือเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่น บาทนะแต่ว่าปัจจุบันเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือบางท่านนะครับก็คล้ายๆกันแต่ว่าวันตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปก็ขึ้นอยู่กับว่าเลขท้ายบัตรนะครับนะลงท้ายหลักที่สิบสามเนี่ยเลขอะไรถูกไหมนะครับส่วนคนนี้เนี่ยเขาตรวจแล้วเนี่ยนะครับได้รับการโอนเงินวันที่ ยี่สิบหก กันยายนคือวันพรุ่งนี้ตรวจสอบง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ยากนะเพราะฉะนั้นก็ลองนะครับดำเนินการตรวจสอบดูนะครับผมว่าท่านเนี่ยได้รับวันไหนอย่างไรอ่ะก็ถือว่านะครับไม่ยากในเรื่องของช่องทางแรกผ่านทางด้านของแอปพลิเคชันรัฐจ่ายนะครับผมนะขั้นตอนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับไปดูต่อครับสำหรับในส่วนของนะครับเว็บไซต์นะที่เราสามารถตรวจสอบได้นะก็คือสามารถเข้าตรวจสอบทั้งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่านะครับเป็นกลุ่มผู้พิการก็สามารถดำเนินการเข้าตรวจสอบได้ เมื่อเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับผมนะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ตรวจสอบสิทธิโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็คนพิการช่องด้านล่างครับผมก็จะเขียนคำว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนวงเล็บระบุนิดนึงนะครับเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเนี่ยนะครับผมอะไรของท่านเมื่อกรอกเสร็จปุ๊บกดปุ่มตรงนี้ครับตรวจสอบนะเหมือนกันเลยนะครับเมื่อดำเนินการตรวจเขาก็จะปรากฏแสดงผลนะครับดำเนินการนะครับว่าในส่วนของวันที่ท่านจะได้รับเงินเนี่ยนะครับโอนเข้าวันไหนนะนะครับดังปรากฏตัวอย่างก็คือวันที่ ยี่สิบหก กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนี่ไม่ยากนะครับผมก็อันนี้ตรงๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปไม่กี่ขั้นตอนเนาะนะครับอันนี้ไม่ต้องลงแอปพลิเคชันนะเข้าลิงก์นะครับเดี๋ยวจะเอาลิงก์เนี่ยนะครับไปไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับเหมือนเดิมนะท่านจะได้เข้าไปได้สะดวกมากขึ้นนะลองไปตรวจสอบดูนี่คือช่องทางที่สองง่ายๆไม่ยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนนะครับส่วนช่องทางแรกท่านต้องไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันรัฐจ่ายเข้ามาก่อนแล้วค่อยมาทำการตรวจสอบแต่ว่าข้อดีก็คือว่าเขาเนี่ยสามารถรวบรวมนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับสิทธิ การตรวจสอบว่าท่านเนี่ยได้รับในเรื่องของโครงการของรัฐอะไรบ้างผ่านแอปรัฐจ่ายนั้นก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็มีรายละเอียดแตกต่างกันนะครับนะต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของช่องทางที่สามก็ผ่านเว็บไซต์เช่นเดียวกันแต่ว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นเฉพาะคนพิการนิดนึงนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับเวลาเข้าไปในส่วนของลิงก์เรียบร้อยเนี่ยนะก็คือให้ท่านทำการตรวจสอบสิทธิ์ตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกลุ่มคนพิการเราก็ระบุนะครับนะเลขบัตรประจำตัวนะครับของคนพิการใส่ไว้ตรงนี้นะครับเมื่อดำเนินการกรอกใส่เรียบร้อยก็กดปุ่มตรวจสอบด้านล่างตรงนี้นะนี่ฮะนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลย เมื่อกดตรวจสอบแล้วนะครับผมก็จะปรากฏนะครับในเรื่องของคำว่ามีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์นะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนมีสิทธิ์ก็ขึ้นผลการตรวจสอบนี้ครับว่ามีสิทธิ์นะได้รับการจ่ายเบี้ยนะครับข้อมูลครบถ้วน การจ่ายผ่านอะไรโอ้อันนี้ดีนะครับเขาระบุด้วยนะนะครับผมนะถ้าท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยหมายเลขบัตรประชาชนเนี่ยมันก็ปรากฏอยู่ตรงนี้แต่ว่าท่านนี้เนี่ยเขาบอกว่าจ่ายผ่านนะครับบัญชีรับเบี้ยความพิการของผู้ที่ได้รับมอบอำนาจนั่นหมายความว่าไม่ได้ผ่านพร้อมเพย์แต่ว่าไปเข้าบัญชีนะครับอาจจะเป็นลูกเป็นหลานที่เขาได้รับมอบอำนาจดูแลท่านถูกไหมอันนี้ก็จะระบุตรงนี้ชัดเจนเหมือนกันนะอันนี้ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าเข้าบัญชีใดอ่านะครับแน่นอนว่าในส่วนของกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มผู้พิการเนี่ยนะครับไม่ต้องไประบุวันเพราะว่ารู้กันดีว่าเข้าวันแรกก็คือวันที่ ยี่สิบห้า คือวันนี้อยู่แล้วถูกไหมครับผมนะไม่ไม่ได้เป็นเข้าวันอื่นวันนั้นเข้าวันเดียวก็คือ ยี่สิบห้า กันยายนคือวันนี้เลยนะเอาละนี่คือในส่วนของสามแหล่งที่นำมาขยายความชัดๆให้กับทุกท่านเข้าไปตรวจสอบวิธีการไหนง่ายหรือสะดวกนะก็สามารถเข้าได้นะครับผมวิธีการแรกที่ผ่านทางด้านของแอปรัฐจ่ายก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเข้ามาติดตั้งแล้วก็ดำเนินการตรวจสอบนะตามที่เราบอกไปนะซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรถูกไหมนะครับผมตามกระบวนการซึ่งก็ไม่ยากอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็เลือกช่องทางของการตรวจสอบนะว่าเราจะตรวจสอบผ่านทางไหนหรือจะเข้าลิงก์ตามที่บอกไปนะก็สามารถเข้าลิงก์ได้ทั้งสองลิงก์เช่นเดียวกันเนาะก็สามารถตรวจสอบได้นะครับทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีหรือว่าจะเป็นของกลุ่มคนพิการก็แล้วแต่ก็ตรวจสอบได้เช่นเดียวกันโดยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็ระบุว่าท่านเนี่ยนะครับยืนยันแล้วตามหมายเลขบัตรประชาชนหลักที่สิบสามนะฮะลงท้ายเลขบัตรเนี่ยด้วยเลขใดนะครับแล้วจะได้รับในวันไหนก็ยืนยันตามนั้นนะครับนะในส่วนของผู้พิการพิเศษนิดนึงก็จะรู้เลยว่านะครับในเรื่องของบัญชีของการรับเงินเนี่ยรับผ่านช่องทางอย่างไร ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยหมายเลขบัตรประชาชนหรือไม่หรือผ่านในเรื่องของนะครับบัญชีของผู้ที่ได้รับมอบอำนาจก็จะรู้เช่นเดียวกันนะนะครับผมนะในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่าเรียบร้อยแล้วก็ยืนยันแสดงความดีใจช่วงท้ายอีกสักนิดหนึ่งสำหรับกลุ่มแรกนั่นคือผู้พิการบวกกับผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงท้ายนะครับบัตรประชาชนเลขศูนย์นะครับผมโอนเงินเข้าเรียบร้อยแล้วเย่ นะครับยินดีด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะถ้าเข้าเรียบร้อยในเรื่องของวันแรกหรือกลุ่มแรกของวันที่ยี่สิบห้ากันยายนพิมพ์มานิดนึงครับว่าเงินเข้าแล้วนะแล้วก็นะครับผมเข้าช่วงเวลาไหนเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลนี้ไปใส่บรรจุไว้ว่าธนาคารนะครับผมที่ดำเนินการโอนของภาครัฐก็ดีในเรื่องของโครงการช่วยเหลือของภาครัฐก็ดีเนี่ยนะครับแต่ละธนาคารโอนช่วงเวลาใดอ่ะเดี๋ยวนะครับไปอัปเดตกันนะครับวันพรุ่งนี้แน่นอนครับหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็คือวันที่ยี่สิบหกกันยายน ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะเป็นกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับลงท้ายเลขบัตรประชาชนเลขหนึ่ง สองและสามครับผมนี่เตรียมตัวรับได้เลยนะครับใครที่ได้รับวันที่ยี่สิบหกวันพรุ่งนี้นะครับเที่ยงคืนเป็นต้นไปพิมพ์มาแบ่งปันกันนิดนึงนะเราไล่กันแต่ละกลุ่มนะตื่นเต้นดีนะครับแต่ท้ายที่สุดนะครับผมก็ต้องบอกว่าเงินนี้นะครับนำไปเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับในเรื่องของการดำรงชีพนะครับผมนะอันนี้ก็นะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับยังไงโอนเข้าบัญชีไปแล้วนะครับก็สามารถกดออกมานะใช้จ่ายนะครับตามที่เราประสงค์จะใช้ได้เลยเพราะว่าโอนเข้าบัญชีของเราเป็นเงินของเราเรียบร้อยแล้วนะนะครับผมภาพประมาณนี้นะครับเอาละวันนี้ก็สามารถมาอัปเดตกันประมาณนี้เดี๋ยวอย่างไรมีความคืบหน้าแล้วก็ระบุเวลาการโอนแต่ละธนาคารจากสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะขอบพระคุณอย่างสูงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันว่าในช่วงของนะครับการโอนเงินแต่ละธนาคารเงินเข้าช่วงเวลาไหนนะครับยังไงก็ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับในเรื่องของข้อมูลนี้ละกันนะครับผมเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับวันนี้ลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ